สวัสดีสบายดี พี่น้องปองปายสุขุมส่วนและต่างประเทศมีแต่ค่อยแม่นะครับสามตัวนี่ จะมาเอาเอาค่อยเถอะกันเยียวค่อยเถอะกันมาเสื่องอยู่ ไปโรงเรียนของหน้าผมไปคุณนะ ไป ไปลงไป ไป ต้องมาพักต้องบรรยากาศ ไป เร็ว พักต้องบรรยากาศได้ทำ บ้านทุ่งไอ้กงคนเดิม ผู้เฒ่าพ่อจินชาแนลหรือบ้านทุ่ง นุ่งโคมคนดู บริษัทให้เบื้องดุนแล้วเด้อพี่น้องเด้อชมบรรยากาศเด้อ นี่เขาดิใส่ใส่ไว้นี่ สองเดือนเตรียมพอดี นะครับ สองเดือนเตรียมเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหลายดอก เฮ็ดสามไห้หนึ่งสอง สาม นะครับเฮ็ดสามไห้สองเดือนเต็มต้นกิน สามสอบสี่สิบสอบกับเปลือก อันแท้กับปลูกก็แท้ท้องคำ <laughs> น้อยหนามะม่วงมังคุดมะนุษย์ดำใยสะเดาไผ่ นี่ครบหมดครับพี่น้อง พูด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 ลาดพูดละพูดลาดพูดเลยพูดไปลาลาดพูดละเด้อลาดกันพูดเด้อไอ้ตน เวลาเจอกันสาปา เจอกันสาปาเด้ออย่าไปข้าม มานะครับครู มาชมสะพานพี่น้อง มา ชมบรรยากาศท้องนาท้องไร่เราไปชมกันแล้วพี่น้องจะเห็นแล้ว พี่น้องจะเห็นบรรยากาศ เอาขนาด นี้ ห้องกัน เท่าไหร่ นะครับบรรยากาศที่ขึ้นฝนตกแห้งเปล่า ยึดน้ำไปเตรียมเลยจะให้มันหาหาฝนกินช่วงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดเองได้นี่พี่น้องเอ้ย ทำเองฝีมือไอ้คมคนเดิม มันตุ้งไอ้คมคนวน หรือช่องผู้สาวผู้หญิงชาแนล ผมมาติดตามไม่หลายนะครับเรื่องคลิปติดตามคลิปเป็นล้านล้านคนเรียกมาดูไม่เห็นในครบดนเราเอามาชมบรรยากาศ สะพานเห็นไปสามสะพานนี่หนึ่งนี่ พุ่นสองพุ่นเด้อพุ่นสอง เนี่ยเห็นผุนล็อกกล้วยสามพูดพุ่นแล้วจะพายางบุญ รักกล้วยปุ่น แล้วกล้วยติดไปเรื่อยที่กินเขา เพิ่นมากินแน่เพิ่นหมดเลยวันจันทร์น่ะเพิ่นนี่ย่างอย่างเดียวเด้อ เนี่ยในรักผมมาปั๊บเลยเหรอ จะท่องกาวไปผมจะนอนขึ้นมาเบิ่งมันนี่เด้อ สิลงมาหากินต่อ ว่าเป็น น้ำยาอยู่รถเบิดหรอ ครับนี่กำลังงามครับสองเดือนเจ็บๆ เดี๋ยว ไอ้ต้มไผ่สมอเห็นบ่สมอนี่นี่เห็นบ่นี่ ต้นสมอนี่ ถ้าชอบหน่อไม้โอ้เอาไปกินโน่นนี่ เอานะเพราะว่ามันจะแก่แล้วมันจะตายบ่ให้บ่ให้แพ้อีกแล้วนะเห็นบ่ยาวเลยโคตรเลยมัน หนึ่งสองสามสี่ฮะเอา เอาบ่เอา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  เอาเลยแก้วมันจะหลายคนนะ สามนอหลบไปเพราะอิ่มนะมือ เอาเลย โอ้ เพราะไม่อยากให้มันแผ่แล้วเพราะว่ามันจะ ไปถูกข้าว ขึ้นหลายแท้หน่อยไหม หลายแรกกับพุ่นนะโอ้พ่อลายพุ่นนะพุ่นนะแม่นบ้านพุ่นนะ เอาให้ย่าได้เป็นยัง บอกบอกแกเสียวอยู่จ้าคัน หน้าสามให้ แต่ละให้ชุดสาปลาไว้พร้อมเลี้ยงปลาพร้อมเลย ตะเพียนปลานิลปลาไนปลาตะเพียน กำลังสีใหญ่ นี่ปลูกให้กับปลูกไว้น้องเมียง ยังยังว่าเลี้ยง ท่านผู้ดูแล ผมบอกมาหอดสิสิลวงไปได้บ้าน มันสิลวงมาสิได้กันบ่ลั่น มาที่นี่จูงเลี้ยงเอาเข้าใจบ่จูงเลี้ยงเอาคนละคนละ น่ะ นี่ตัวเนี่ยไปแก่ในไปย่างคนน่ะ ถามว่าแก่ในเด้อ เย็น จะแรงก็แบนเลย ลอยมาและพี่แห้งดีใจแล้วเป็น น้ำจะเลาะ ระวังอย่างนั้น นี่ลากกับเสียไปเสีย นะ โอ้ยของคน แม่แม่ของแล้วของแล้ว อืม อะไรของก็ นี่เลยมันก็ต้น มามา มาก็ดื้ออะไร กินก็คนยังไง กิน กินยาน่ะ ต้องไปอาบน้ำเด้อ อาบน้ำสาเด้อ ยางจะนอนกินน้ำสองวันแล้วเอาสามตัวลงมา โอ้เจ็ดโมงเจ็ดโมง บรรยากาศตรงนี้ครับผม มันอยากตายเอาแต่พอกับหุ้งก็ได้ กินบกหุ้ง ปลูกยังก็ได้กินอะไรนะ ปลูกหุ้งก็ได้กินบกหุ้งเหรอ เอาไม่ได้บ่น้องมัน โอ้ย เดี๋ยวน้องน้องงเอาไปชมบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าของอ้ายคม มันทุ่งอ้ายคมคนอุบลเด้อผู้เฒ่าพระจินชาแนลสองสอง พี่น้องก็เห็นบรรยากาศ นะครับ ตรงไห้ตรงหน้าเนาะ เฮ็ดไว้พ่อแม่ฮักพาเฮ็ด ให้ใช้หน้าเด็กง่วนเด็กควาย เป็นปูเลี้ยงปลาให้ชมบรรยากาศยามมื้อแลงหลังจากไปชมมา โดนแล้วเด้เฮ็ดมานี่สองปีละ ยูทูบ สองปีกว่าละ ให้เห็นบรรยากาศตลอดนะครับผมเป็นครอบครัวคนบ้านเนาะ ฝากกดติดตาม ให้ได้พี่น้องด้วยสบายดี